สวัสดีครับผมวันนี้นะครับลูกค้าสั่งนะครับชุดเอาไปติดที่ร้านสปานะครับโดยตัวนี้นะครับจะมี power mix หนึ่งตัวนะครับลำโพง Microlab นะครับสองคู่นะครับสองคู่ก็คือสี่ตัวนั่นเองนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวผมกำลังจะ test ให้ลูกค้าแล้วก็จัดส่งไปยังภูเก็ตครับผมไปไกลด้วยนะฮะแล้วก็เอาสายพร้อมเลยนะครับสี่สิบเมตรนะครับผมพร้อมกับหัว Speakon นะฮะสองหัวนะครับ สำหรับวิธีการต่อนะครับผมก็เราเอาจาก หัว Speakon นะครับซึ่งต่อเข้าจากด้านหลังนะครับผมตรงนี้นะฮะ แล้วก็มาเข้าที่หลังลำโพงนะครับ ครับ นี่ ด้านหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะพ่วง ลำโพงไปอีกตัวหนึ่งนะครับผม เข้าลักษณะแบบนี้นะครับอ่าทำแบบนี้ทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็ส่วนวิธีการปรับนะครับตัวนี้จะเป็นเมนหลักนะครับ อ่าแยกซ้ายขวานะครับอันนี้ปรับ Equalizer นะครับมีเจ็ด band นะครับปรับเบสกลางแหลมนะครับผมถ้าเสียบแฟลชไดรฟ์นะครับเราก็ปรับ อ่า ยู เอส บี Volume ตรงนี้นะครับแต่ถ้าเราเอาจากคอมพิวเตอร์เข้าเมื่อไหร่เราก็จะปรับตัว สามทับสี่ นะครับผม ครับส่วนเรื่องไมค์นะครับปรับแถวใครแถวมันนะครับแถวหนึ่งแถวสองนะครับ
คือเก่าตั้งแต่มีเขาเข้ามา เจ้าแนมเห็นฮักแท้บ่มีค่า เลยถูกปาถิ่มไว้สร้างหัวมัน ยังจดจำเอาไว้ และตอนนี้ก็ยังพยายามจะซึมซับมันเอาไว้ ยังพย
สำหรับตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าจะเล่นโดยผ่านบลูทูธนะครับให้เรากดปุ่มตรงนี้นะครับอ่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับกดครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นฟังก์ชันบลูทูธนะครับ แล้วก็กดอีกทีหนึ่งก็จะเป็น เอฟ เอ็ม นะครับผม ส่วนชื่อในการเชื่อมบลูทูธนะครับตัวนี้ก็จะชื่อว่า นี่ครับชื่อบลูทูธของตัว Power Mixer รุ่นนี้ชื่อบลูทูธนะครับแล้วก็กดจับคู่กันเลยนะครับ จับคู่ครับผม นี่นะครับก็จะหยุดกระพริบนะครับแล้วเราก็เปิดเพลงได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดเพลงแนวแนวสปาดูนะครับผม ก็เทสกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะแพ็คนะครับ จะใส่ไว้อยู่ในกล่องเดียวกันหมดเลยนะครับผมนะฮะ เตรียมตัวแพ็คจัดส่งแล้วก็ส่งไปยังภูเก็ตนะครับลูกค้ารอรับด้วยนะครับผมโอเค